Baby Doll Thailand ค่ะ Baby Doll เอ่อ บัลแกเรีย Baby Doll ที่ไหนเนาะหน้าตาแบ๊วจัง แล้วก็ Baby Doll China ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็มานั่งเล่นกันที่หัวหิน ไม่รู้จะไปไหน เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ที่รู้ๆตอนนี้พวกเราเหนื่อยมาก ก็เลยอยากนั่งพักนั่งคุยกัน วันเนี้ยเราอะไม่ได้ไปโรงเรียน แต่ว่าเราอะจะมาหาที่เที่ยวในป่ากันอีก จะพาไปไหนล่ะทีเนี้ย โอ้ยฉันน่ะเหนื่อยจริงๆเลย ใช่ ฉันก็เมื่อยนะ เจ็บขายังไม่หายเลยตกต้นไม้น่ะ โถเอ้ย อย่าไปกลัวสิ เล่นในป่ามันก็ต้องเจ็บแบบนี้แหละนะโถใช่ไหม ใช่ไหมชายน่าฉันอะไปเป็นเพื่อนเธอได้นะโหยดูสิพวกเธอมีกางเกงใส่อะแต่ฉันน่ะกับวิลเลียมน่ะมีกระโปรงใส่แบบเนี้ย และจะไปในป่าก็ลำบากจะตาย จริงๆอ่ะ พวกเธอต้องหาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้ฉันก่อนหืมดูซิชุดสวยๆเลอะเทอะหมดเลยอ่ะ โอ้ย ถ้าเกิดอยากได้กางเกงนะเธอก็ไปเปลี่ยนเอาซิ ใครจะมาหาให้ได้ล่ะ ตอนเนี้ยโถไม่งั้นก็นั่งสวยๆตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันน่ะกับอิตานีเนี่ย จะไปหาของกินในป่ามาให้ ถ้าไงละก็นั่งรอตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆเลย ไปดีกว่า